สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวชีวิตของคุณซิวซีแซ่ตั้งประธานกรรมการกิตติมศักดิ์บริษัทอีสเทิร์นโพลีเมอร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนจากชีวิตชาวนายากจนเคยตาบอดและคิดฆ่าตัวตายเมื่อหายเป็นปกติจึงรับจ้างทำงานทุกอย่างแต่ความยากจนที่ยังบีบคั้นจึงตัดสินใจหาเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางด้วยเรือกับความหวังที่จะมีชีวิตใหม่ที่เมืองไทย เนี่ยก็คือ เรียกว่าทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินมาเป็นอาหารเลี้ยงดูกันในครอบครัวเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่
ตั้งแต่วัยเด็กเลยก็คือผ่านชีวิตมาทั้งเลี้ยงควายไถนา
บ้านมี11คน
ค่ะ
อาซองก็หับของเหมือนกัน
ค่ะ
ผมอายุ16 17กำลังไม่พออาซองก็โตกับผม3
อืม
ปี
ค่ะ
19ประมาณถึง50 เมตรอีกกลับมาอีก
ค่ะ ค่ะ
มีเมียเล็กๆแม่ผมอุ้มมากินแม่น้องผม
อืม ค่ะ
โตขึ้นมาเป็นมุงจีนไม่มีเงินเห็นผู้หญิงคนที่สองคน
ถ้าเป็นลูกสาว
ไม่รักลูกสาวแต่ก่อนเกลียดลูกสาว
ไม่เอาไว้เลย อืม
แต่เดี๋ยวนี้รักลูกสาวไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
12 โมงอยู่ที่ภูเขาข้าวบนสวนสุขนะมีคนขายของ
ค่ะ ค่ะ
ขายข้าวต้มขายข้าวมีเต้าหู้มีอะไรมีก็กินหน่อย ไม่งั้นก็ไม่มีกินธรรมดา
อืม
กินแล้วก็หับต่อ
ค่ะ
หับถึงประมาณ ถึง100 กิโลได้แล้ว
ช่วงนั้นก็ลำบากถึงขนาดที่ว่าเราเองจะ
4 ปี
4 ปีรับซื้ออึฉี่
4 ปีรับพอซื้อมากลับบ้านมีเงิน
แบบ ค่ะ
มีอะไร
ค่ะ
บางทีมีซื้อนิดหน่อย
ค่ะ
หมูให้ แม่กินพ่อก็ตายแล้วอายุ 16พ่อก็เสียแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อน้ำมันครึ่งกิโล
ค่ะ
บางทีทำผัดผัก ไม่ใช่ น้ำมันนะ น้ำเดือด ผัก
น้ำธรรมดาเนี่ยนะค่ะ
เบน เพราะว่าผัดไม่ได้ไม่มีน้ำมันหรอกไปมา4
ค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ
ญี่ปุ่นอยู่8 ปีเมืองจีน อเมริกาใช้จบหลบ2ลูกลงญี่ปุ่นตายไป200,000 กว่าคน
ค่ะ
1945แต่จน1945เดือนที่8วันที่ 15อเมริกาลงจบหลบประมาณเดือนที่8วันที่1วันที่2วันที่3ลงสองลูก
อืม ค่ะ
ก็ยอมแพ้ ญี่ปุ่นทหารถอยหมด1945 46ประมาณมาเมืองไทย 400,000 กว่าคนได้
อืม ค่ะ
ประมาณ400,000 กว่าคนนะ
ค่ะตอนที่จะตัดสินใจที่จะมาเมืองมาใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ที่เมืองไทยตอนนั้นคิดอยู่นานไหมคะเพราะว่าตอนก่อนที่คุณพ่อจะเสียก็ได้ฝากให้ดูแลแม่ไว้
รู้เลยแม่
ตัดสินใจยากไหมคะตอนนั้น
รู้เลยแม่จะรู้ได้ยังไง
ค่ะ
มาถึง มีเสื้อ ที่ข้างในอยู่
ค่ะ
เสื้อตัวเดียวขาดข้างหลังนี่ก็ขาด
อืมค่ะ ค่ะ
อายุ20ยิบไปไหว้เจ้า6 โมงเช้าเพราะว่าถ้าไม่อาจจะมาเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
อาโซ่สองคน
อืม
พี่ชายผมมาเมืองไทย18 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่มีเงินกลับมาเมืองไทยพี่ชายสองคนก็จน
อืม ค่ะ
แล้วบอกว่าเอ๊ะ ผมยังมีสามพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เมืองไทยอ่ะเปิดประตูใหญ่
อืม
ให้คุณจีนขายไปคุณเมืองไทยได้
ค่ะ
ห่างจาก แฟนอีกนะ18 ปีแล้ว
อืม
ต่างคนต่างมีลูกคนเดียวลูกสาวที่จะไปเมืองไทยนะ
การขายทรัพย์สินที่ดินที่พอมีเหลือจึงเป็นหนทางเดียวที่จะได้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ไปไปมามาเงิน อายุสาวเถา7 วัน 7 คืน ทุกวันมีเงินนิดหน่อยส่วนตัวหาบของมีเงินนิดหน่อย
อืมค่ะ
จิตมา ไม่พอไม่ก็กินอะไรกินแล้วก็อยู่โรงแรมเล็ก
ค่ะ รอที่จะขึ้นเรือ
ๆรอขึ้นเรือเพราะว่าคนเยอะดิ
ค่ะ ค่ะ
เอาซื้อเรือบิน
อืม
เซ็นคิวไม่ได้
ค่ะ
ตามคิว
ค่ะ
7 วัน 7 คืน 4 วันเนี่ยอาเฮียคนที่สามหาถึงมา ที่นี่ห่างกันประมาณ20 กว่าเมตรอีมองผมมองได้ อยู่ที่สาเถาไปหาเจอเลยพอที่กินข้าวต้มพี่หาเจอมา
ค่ะ อืม
ใช่เจอก็รีบวิ่ง ว่าอย่าวิ่งอย่าหนีอย่าวิ่งอย่าหนี
ค่ะ
พี่ชายมาไม่เป็นไร
อืม
มาใจชายคนที่สี่มาเป็นอย่างนี้พี่ชายบอกกลับบ้าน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 
ค่ะ ค่ะ
เงินอ่ะ
ตามให้กลับบ้าน
เงินอยู่ไหม
ค่ะ
บอกเงิน ยังอยู่ พอผมไม่กลับผมไม่กลับหน้า
อืม
ห่างที่ไหนเป็นขโมยก็ขโมยบ้านเนาะไม่จะขโมยคนอื่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เงินบ้านผมนะ
ค่ะ
ผมไม่กลับพี่พกลับเมื่อไม่กลับไม่ได้ว่าไม่กลับไม่กลับว่าไม่กลับว่าไม่กลับเอาโซ่สองมือผูกคอนะ
อืม ค่ะ
ลงน้ำตายนะ
อืม
ตายแน่ๆนะ
ค่ะ
ตายก็ตายสองคนตายก็ตาย
อืม อืม
มาถึงเมืองไทยพี่ชายไปแต่งใหม่
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ใจไงก็แข็ง
ยังไงต้องเดินหน้าแล้วชีวิตเราค่ะ
ยังไงต้องเป็นอย่างเราใจบันจะคืน
ค่ะ
มาถึงเรือแต่ก่อนเรือลำใหญ่3,000 กว่าคน
ในเรือลำนั้น
เรือใหญ่
ค่ะ
ไล่แล้วตั้งมีเรือเล็กๆนะพายออกประมาณ80
ค่ะ
เมตร90 เมตรนะ
ค่ะ
เรือใหญ่มาไม่ได้เรือเล็กนั่ง10 คนคือนะ เรือใหญ่7 วันจะถึงนั่ง3,000ประมาณ 3,800 คนได้
แต่ว่าชีวิตที่เราอยู่บนเรือกว่าจะเดินทางมาถึงก็มีหลายคนที่จะต้องล้มหายตายจากไปเหมือนกันในเรือ
7 วัน7 คืนตายไป10 กว่าคนได้ไหมเพราะว่ากินข้าวแย่งกันไปกิน
อืม ค่ะ
ร้อนก็ร้อนให้คนหยับ
อืม
อยู่ที่ข้าวร้อนๆ
ค่ะ ค่ะ
ตายก็มี
อืม
ใช้กระสอบมัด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 เรือมีหลายคนสวดมนต์
ค่ะ
สวดแล้วสองสามคนก็ทิ้งลงไป
ค่ะ
มาถึงเมืองไทยอยู่ที่พิยาไก
ค่ะ
เจนาบาพิยาไกเรืออยู่ที่นู่นแต่ก่อน ผมรองเท้าแตะก็ไม่มี
ค่ะ
ส่วนกางเกงสั้นเสื้อก็แล้วขาด
ค่ะ
กระเป๋าก็ไม่มี
ค่ะ
จะมีเสื้อ เอาเราตำรวจมาตรวจ
อืม
มีใครมารับรองประกันผมมีคนรู้จักไหม
ค่ะ
ผมพูดไทยว่าพูดไม่เป็น
ค่ะ
มีคนล่ำเป็นแค่ ล่ำนิดหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
หาพี่ชายผมหาพี่ชายไม่ได้ พี่ชายก็จนไม่มีคนรู้จัก
อืม ค่ะ
คนจีนก็ว่าคำเดียวจำได้เลยนะ มีเงิน อยู่บ้านนกมุนกิโลมีคนรู้จัก
อืม
ไม่มีเงินอยู่เยาวฟาริเยาวฟารักไม่มีคนรู้จัก
ไม่มีคนรู้จักค่ะ
เป็นอย่างนี้
ค่ะ
พี่ชายอยู่บ้านร่องแข ให้
อืม
โรงแรมคนมารับบุญกินมาใช่ไหม
ค่ะ
ทำชีวิตอย่างนี้
ตอนที่มาถึงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยมาถึงเมืองไทยวันนั้นเป็นวันเกิดครบรอบวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ
สมบัติเกิดก็พบว่าบ้านจอดอะไรก็ไม่มีแล้ว
ตอนนั้นก็ไม่มีแล้ว
มีอะไรยังติดตารางอยู่ หาพี่ชายสองคนไม่ได้
อืม
ติดตารางอีก4 วัน 4 คืน
ค่ะ
ซื้อกางเกงสั้นกับตัวหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เสื้ออย่างนี้นะ
ค่ะ
นี่เสื้อตัวแล้วกางเกงสั้นจะไม่อายนะ กางเกงในไม่รู้ว่ากางเกงในกางเกงสั้นกางเกงนอก
อืม
มุงจีนไม่มีอย่างนี้ ไม่มีคนใส่กางเกงในนะพูดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านนะบ้านนอกบ้านนอกไม่มีอะไร
อืม
เอาละ มาถึงพี่ชาย4 วัน 4 คืนแล้วเจออะไร ติดตาราง28 คนห้องแคบๆฉี่ก็อยู่นู่นขี้ก็อยู่นู่น
อืมค่ะ
กินข้าวประตู แหละนะ
ค่ะ
ไม่มีปอดนะส่งเข้ามานะ ส่ง28 ชำ ส่งข้างนะมีรูจนอย่างนี้ช้ำใส่มาไม่หมากินอ่ะ
อืม ค่ะ
ข้างในมีผักบุ้งนิดหน่อยข้างน้ำเนี่ยกินอย่างนี้ ช้อนก็ไฟไฟ
อืม
ก็กินอย่างนี้4 โมงเย็นติดตาราง4 วันอ่ะ4 วัน4คืนเนี่ยก็ประมาณวันที่
อืม
5แล้ว
ค่ะ
เย็นๆเนี่ย6 โมงรับปังออกไป ผมว่า พี่ชายใหญ่พี่ชายสองมาแล้วเหรออ้าว เขาไม่รู้จักผมอ่ะ
อืม ค่ะ
ผมว่าพี่ใหญ่พี่สอง แต่จนอายุไงอ่ะ ประมาณ3 ขวบถึง4 ขวบแล้ว
อ๋อที่แยกจากกันค่ะ
ผมจำได้ พี่ชายจำหน้าตาได้
ค่ะ แต่พี่ชายจำเราไม่ได้
ว่าทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ
3-4 ขวบถึงอายุนี้มา17-18 ปียังจำได้
อืม
บอก มาทำไมบอก
ค่ะ
ผมน่ะ
ค่ะ
คุยกันร้องไห้คุยกันร้องไห้ ไม่ได้ตายดีแล้ว รับประกัน400 400ก็ไม่มีเงิน จะตายแล้วอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ไปหาที่ไหนพวกนี้ไปหาที่พี่สาวมี2 คน พี่ชาย2 คน
ค่ะ
คนเราไม่รู้ยิ้มที่ไหนคนละ100 400แล้วผมประกันออก เป็น4 ล้านกว่า
อืม
เสือออกมา อยู่พี่ชายบ้าน เทพเจ้าอยู่ข้างหลัง มาบ้านไม้อยู่บ้านร่องแข
อืม วัดดงแข
สี่ บ้านร่องแขสี่เย็น
ค่ะ
บ้านก็เล็กๆบ้านไม้ข้างล่างก็ไม่เทปูนเป็นดิน
ค่ะ
ทำรองเท้าคนเดียวทำแล้วขาย
อืม
อาเชียมีลูก4 คน อาโซ่1 คน
ก็ยังยากจนอยู่
พี่ชายอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
รวมเป็น7 3 คนโต4 คนเล็ก
อืม ค่ะ
ว่ามึงกินชิ้นเดียว
อืม
ก็อยู่ได้
การเริ่มต้นชีวิตในเมืองไทยไม่ง่ายอย่างที่คุณซิวซีฝันไว้ ช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ
พรุ่งนี้เช้า มาหุงข้าวหม้อใหญ่อย่างนี้ นิ้วสับมันไม่ดีนะ
ค่ะ
หม้อใหญ่อย่างนี้ หุงครึ่งหม้อ ผมเห็น กินไปกินมา ผมกินชามนึงแล้วมองมืดแล้ว
อืม
ว่าร้องไห้ร้องไห้จริงๆว่ามาถึงเมืองไทยที่อาจารย์อย่างนี้
อืม
คนอื่นอยู่บ้านตึกสูงสูงใหญ่ๆขายทองขายนี่กันใหญ่ๆอาเชียจนอย่างนี้ผมเสียใจ10
ค่ะ
วัน 11 วัน
อืม
และผมเห็นทุกวันข้าวไม่พอกิน ทุกวันกินไม่อิ่มบาสามครั้งไม่เยอะ
ค่ะ
ผมก็ทำพี่ชายว่าผมอยากไปทำหางานที่ไหนมีไหม
อืม อืม
ก็มีของต่อยทำหนังเหม็นก็เหม็น
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ไหมเอาไปเหม็นก็ได้นะตัดขี้ตัดบ่อยๆอยู่มึงกินอยู่ที่บ้าน
อืมทำไมถึงไม่ทำรองเท้าเหมือนพี่ชายเพราะเห็นแล้วว่ามันไม่ได้เลยอ่ะ
มันมีคนเยอะ วันนี้ทำสี่คู่เย็นๆก็หิ้วไปขาย
ขาย ค่ะ
ไม่ขายพรุ่งนี้เขาก็ไม่มีข้าวกิน
อืม
ไปซื้อข้าวอีกขายสี่คู่รองเท้า
ค่ะ
ขายสี่คู่ ขายแล้ว ซื้อหนังแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
หนังในแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วซื้อแต่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
มีเชือกทำอย่างนี้มีเชือกครับ
ค่ะ
ซื้อสี่ห้าอย่างหนังสองแผ่น
อืม
ก็รีบทำถึงพรุ่งนี้
ค่ะ
ทำเย็นๆทำถึง11 โมงนะ
อืม
กลางคืน
ค่ะ
เราน้อยไม่กี่ชั่วโมงพรุ่งนี้ ทำจนวัน4 โมงก็มีสี่คู่อีก
ค่ะ
ผมอยู่ที่11 วันมีครั้งหนึ่ง
อืม
พี่ชายคนที่สองไม่รู้ไปยิ้มที่ไหน ซื้อหนังมาเยอะซื้อได้ อีก ข้างหน้าแผ่นหนึ่งข้างหลังแผ่นหนึ่งข้างในแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อสองเป็นทำได้8 คู่
ค่ะ
ก็มีโรงหนังสนุกคมแม่
ค่ะ
ขายได้8 ที่ขายได้เยาวราช
อืม
ขายไม่ออกแล้วขายได้แต่จนสามเส้นสนุกคมมีสามเส้นใช่ไหม
อืม ค่ะ
สามเส้นเอเชียธนาคารสามกักสามกัก
สามย่านค่ะ ค่ะ
อยู่แถวนู้นขายโลงศพเยอะๆแถวนู้น คนนี้ไปขายรองเท้าอยู่นู่น
อืม
สุดท้าย 4 โมงแล้วหาไปเช่าที่ไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
ผมก็เช้ากินข้าวชามนึงก็หิวอายุ20ขายพร้อมชิวอยู่ข้างหลัง ลงทุน ต้อง15 บาท เรียกขายบอก18 บาท
ค่ะ
คนนี้บอกว่าอีอยู่นี่อ่ะ
อืม
แต่มันอย่างนี้อ่ะรองเท้าอย่างเยอะ
ค่ะ
ขายไม่ออกมันซื้อมาทำไม
อืม ค่ะ
รู้จักพี่ผมคนนี้รู้จักเท่าแก่
อืม ค่ะ
รู้จักพี่ผมคุณต่อ
ค่ะเถ้าแก่รู้จักค่ะ
อีรู้จักอีเป็นเพื่อนกัน
อืม ค่ะ
ก็ขอร้องซื้อ8 คู่
อืม
อีบอกซื้อมาทำไมอีบอกขาย18 บาทอีบอกไม่เอาแล้วอย่างเยอะๆขายไม่ออกเป็นปีหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เอานะก็บอกว่าเช้าเช้าเท่านั้นนี่ไม่กินข้าวนะน้องชายยังไม่กินนะ ไอ้คนนั้นใจอ่อน เอาอะไรนะ
อืมเอาหมดเลย
15 บาทนะ
ค่ะ
พี่ชายมองว่า15ไม่เอานะ ขออีก2 บาทนะ ว่าไม่เอานะ
อืม
16 ขาย16 บาท
อืม
สองคนกินไป20 บาท ขายได้กี่ตังค์ กิน 20 บาทสองชามหมูใหญ่ๆกินหมดกินข้าวสองสามชาม
อืม ค่ะ
ก็คิ้วรองเท้า ทุกอย่างไม่ผิดนิดเดียว
อืม ค่ะ
แล้วผมจะอยู่อีกหลายวันไม่เอาแล้วผมอยู่ไม่ไหวกินก็ทุกวันไม่มีข้าวกินอีก
อืม
ก็ว่าเอ๊ะผมก็ ยังไงนี่เลยอ่ะ มองขามองเท้าผมใส่กางเกงสั้นสุดกระป๋อง
ค่ะ
มองใหญ่ นี่เป็นใครอ่ะ โอ้ยทำไมรู้จักผมชื่อผมอ่ะ
อืม
ผมมาหาผมก็ ห้าหกครับจะเป็นความบา นี่ไปขายเต้าหู้ถ้าเต้าหู้อยู่ที่ไหนที่ไหน
อื ม
ก็เต้าหู้ผมมาซื้อที่2-3 ปี
อืม
นี่ไปไหนอ่ะเอาไปไหนเอาไปไหนอ่ะ
ค่ะ
ผมมาไปหาอายุโช
อืม
ว่ามีคนชื่อยุโชทำหนังไปหาทำไมอ่ะพอไปหาทำงานอะไรก็ไม่มี พี่สาวก็ไปถามพี่ชายพี่สาวใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สองสาม มาถามพี่ชายพี่ชายไปลองหนังของต่อยไม่รู้แล้วนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้
อืม
พี่สาวก็รู้กับพี่ชายสองคนพวกนี้ไปหาทำว่าอ๋ออยู่ที่ไหนที่ไหนก็ถามอยู่
อืม
ก็ ถามนี่นู่นอีมี วันคบฟ้านาเป็นกงสี สี่ห้าคนร่วมกัน
ค่ะ
ก็คนหนึ่งมีเมียสองคนสองคนสามคนก็มีเมียก็เป็นหกคนเนี่ย แล้วอีกสามคนยังมีพ่ออีกยังมีหลานอีก
อืมอืมครอบครัวใหญ่
จากคนงาน12 คน
ค่ะ
เป็น50 กว่าคน
อืม
ฝนตก
อืมแชะอืม
เข้าห้องน้ำไป ไม่ต้องใช้น้ำเทแล้วอีกก็เพิ่งมา
อืม ค่ะ
ผมก็ไปตัด12 คน11 คนบอกไอ้คนโง่
อืม
อาชีวชีคนโง่มันควาย
มาตัด อืม
ถ้าไม่ต้องตัดขี้ ผมอยู่เมืองจีนก็ตัดบ่อยๆตัดขี้ไปลงปุ๋ยเป็นปุ๋ยใส่มันใส่นี่ใส่นู่นผมไม่ก็เหม็นบอกว่าไม่อายเหรอ
ค่ะ อืม เราไม่รังเกียจแล้ว
งั้นต่ำถึงอย่างนี้ไม่อายเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอายอะไรผมอยู่เมืองจีนก็ตัดขี้ตัดนี่ตัดนู่น
อืม
จนมีข้าวอิ่มก็พอแล้ว
ค่ะ
7 โมงเวท
ค่ะ
ไป3 ชั่วโมง
ค่ะ
10 โมงหยุดเรียนแถว
อืม
ยังแถวไปรับเงินเท่าไหร่
ค่ะ
5 บาท
อืม
ยังแถวไปรับเงิน5 บาท
ค่ะ
แล้ว2 เดือน 3 เดือนก็ส่ง ข้าวสาร2 ลูกให้เมืองจีน น้ำมัน2 ปีสี่เหลี่ยมนะปีสี่เหลี่ยมส่งอย่างนี้ ให้ส่งเมืองจีน เป็น มีเป็นสองกระสอบ เล็กๆกระสอบ25 กิโล
อืม ค่ะ
น้ำตาลก็มี น้ำมันก็มีข้าวสาร2 โล200 กิโลส่งให้แม่ เลี้ยงได้หลายปี
อันนี้คือครั้งแรกที่เราได้ส่งให้แม่
ส่งให้แม่ ก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ก็ ทำไปทำมา ก็ส่งให้แม่ส่งเอาแล้วหยุดอีก
ค่ะ
หยุดอีก เพราะถ้าไม่หยุด จอมพลสฤษดิ์เข้ามา บอกไม่ให้คุณส่งไป
ห้าม
คอมมิวนิสต์
ค่ะ
จดหมายก็ส่งไม่ได้
ค่ะ
สุดท้าย ก็ไม่ได้ส่ง หยุดเป็นหลายปี ผม2 ปี 4 เดือน 28 เดือน ตาก็เท่าแก่ลางานเนาะ เท่าแก่หลายคนนั่งอยู่ ว่าชิวชีเรื่องไปไหนอ่ะ
อืม
ผมว่าผม ยิ้มยิ้มหน่อย
ค่ะ
เท่าแก่หลายคนนะ
ค่ะ
ผมเนี่ย ต้องไป ตั้
ทำโรงงาน
งโรงงานเปิดเอง
ค่ะของตัวเองค่ะ
เงินมาจากไหนอ่ะ
อืม
ผมมาประถมอีก3 เดือนนะเป็น28 เดือนผมไม่เคยบอกเงินนะ2 ปีโบนัสผมก็ไม่ได้บอกไม่ฝากเลยนะฝากเท่าแก่นะ
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่ง600เช่า3 ปี
อืม
เช่าฟอกหนังโรงงาน
ค่ะ
เท่าแก่ชื่อ เก็บมาจำ600แล้ว
อืม
ให้อีกทิศหนึ่งแล้ว
ค่ะ
จิ้นตุงฟอกหนัง อีไม่ทำ2 ปีแล้วอีเช่าให้ผม
อืมค่ะ
ว่าอีชื่นใจ
ค่ะ
พอมาอีก3 เดือนผมออกไปก็ทำเอง
ก็ไปตั้งโรงงานของตัวเอง
ตั้งเองจ้างเว่ยหลงฟอกหนังจำกัด ตั้ง
เป็นโรงงานแรก
โรงงานเอง
ค่ะ
ฟอกหนังจำกัดทำไปทำมา
มันยากกว่าการที่เราไปเป็นลูกจ้างอย่าง
ยากกว่า
ยากกว่าเยอะเลย
แต่ผมทำหนังเป็นแล้วใส่ยาอะไรใส่ยาอะไรหนังไม่เหม็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกอย่างผมรู้เนี่ย
ช่วงเวลาเพียง2 ปีที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยคุณซิวซีสู้งานทุกอย่างที่ได้เงินทั้งคนงานฟอกหนังรับจ้างแบกข้าวสารในปี 2490 คุณซิวซีเริ่มต้นการเป็นเถ้าแก่โรงงานฟอกหนังครั้งแรกจากนั้นอีก2 ปีจึงแต่งงานและมีลูกชายคนแรกชื่อฉินฮ่อนจิวหรือคุณพวัตวิทูลปกรณ์ผู้เป็นสมองและกำลังหลักในเวลาต่อมาช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ ธุรกิจฟอกหนังประสบปัญหาต้องหยุดชะงักการส่งออกไปต่างประเทศในปี 2497 คุณซิวซีจึงตัดสินใจรับจ้างกรีดยางที่ภาคใต้ประมาณ1 ปี กลับมาเซ้งที่ดินพร้อมโรงงานฟอกหนังแห่งใหม่ แต่ยังคงมีหนี้สินจึงเปลี่ยนมาทำธุรกิจประตูหน้าต่างไม้ ทำโรงงานเนี่ยมีคนงานกี่คนคะ
คนเดียว
เราทำเองคนเดียว
คนเดียวคนเดียวเราทำไปทำมาไม่ สอนอยู่คนหนึ่ง
ก็เริ่มมาอีกคนหนึ่งค่ะ
คนหนึ่งทำเองตัวเองทำอะไรประมาณครึ่งปีได้นะ
ค่ะ
ประมาณนะไม่รู้พูดผิดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ไม่เท่าไรก็เปลี่ยนไปทำประตูหน้าต่าง
เราก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนทำประตูหน้าต่าง
ค่ะ
ทำประตูหน้าต่าง ทำ8-9 ปีมา
ตอนนั้นทำไมถึงคิดที่จะเปลี่ยนมาทำประตูหน้าต่าง
พอทำหนังกำไรน้อย
กำไรน้อย
กำไรน้อยเดือนหนึ่งกำไรไม่ถึง 3,000 2,000 กินก็หมดแล้ว
อืม
พอดี เมืองจีนหนาวมาก คนมีไปไปมามา เพราะว่า แม่ยีก็หนาวมารู้แม่ไม่มีผ้าห่มมารู้
อืม ค่ะ
อาจจะสอนคนมีลูกคนนี้แล้วเมื่อกี้
ค่ะ
เล็ก ผ้าห่มมาฝากเพื่อนให้แม่ ผมใส่อะไรใส่ถุงกระสอบ
ส่งผ้าห่มไปเมืองจีน
ผ้าห่มฝากให้แม่
ค่ะ ค่ะ
ใช้ ถุงกระสอบข้าวสารอ่ะ
ค่ะ
คุณเอาสองอันสมลงกันสมลงกันคือ ใส่ลงไป ลูกก็อยู่กองกันว่าสองอันนี่สองอัน
อืม
ก็ฝากให้แม่เพราะเงินไม่เคยพอ
ค่ะ
ถ้าแม่หมุนต้องค่อยๆหมุนเงินไม่เคยพอ ไม่เคยพอแล้วก็ต้องจนถึงอย่างนี้บ้างมาเมืองไทยก็จนเหมือนกัน
อืม
ทุกอย่างมันประหยัดดีมากงั้นสุดท้าย เท่าแก่มันคุณก่อสร้างคุณไม่นิสัยไม่ดีก็หนี แล้วหน้าต่างสุดท้ายส่งไป
ค่ะ
ที่ก็หนีไปแล้วเงินก็ไม่ให้หน้าต่างก็ติดลงไปแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ทำประตูหน้าต่าง
อืม อืม
มาทำสุดท้าย
ค่ะ
ก็ทำลูกกิ้งแล้ว
ค่ะ
ลูกกิ้งยางอยู่นี่มีลูกกิ้งยาง
ค่ะ
ผมก็ร่วมกันอันนี้ลูกชายร่วมกันอายุ 16ไปหาคนทำวอกทำอันหนึ่ง
ค่ะ ทำบล็อก ค่ะ
เราทีหนึ่งต้องทำ อีบอกอีวันหนึ่งคนทำ เสกิมกิมหะหรือ วันหนึ่งทำ100 ลูก อันนี้ลูกใช้สมองใช้ได้
ค่ะ
ทำทีหนึ่งออก3 อัน
อืม
ทีหนึ่งออก3 อันวันหนึ่งต้อง300 ลูก
ค่ะ
หรือ100 ลูก สุดท้าย ทีหนึ่ง6 อัน
ค่ะ
สุดท้าย12 อัน
ค่ะ
วันหนึ่งก็เป็นพันพันเป็นหมื่นอ่ะ
อืม
คนนั้นกิมฮับหลี อยู่วันหนึ่งแม่จะซื้อหมองสี่เหลี่ยม ไม่ได้มันเกี่ยวคมๆวันหนึ่ง100
ค่ะ
กว่าวันหนึ่ง1,000 กว่า 2,000ก็แล้วไงตัดได้ก็ค่อยขยายใหญ่แล้วก็ทำทุ่งร้อยพลาสติกแต่
ค่ะ
อันนี้ขายอย่างนี้ไอติมแล้ว
ค่ะ
ว่าไปอีก วันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆหาเงิน
ค่ะ
กำไรหน่อยซื้อกับข้าว
ค่ะ
ลูกชายซื้อกับข้าวบ่อยๆแต่ก่อน
อืม
แม่ก็มีเยอะ ก็ช่วยซักเสื้อผ้าอย่างเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูก็มี
ค่ะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ไม่บ้าง ก็60 กว่าเหมือนกัน อีกคนนี้พอดีบางมี11 คนลูกชาย6 คน
ลูกชาย6 คน
ลูกสาว5 คน
ค่ะ
ช่วยไปช่วย
คือลูกๆทุกคนช่วยกันทำงานหมด
ทุกคนช่วย พ่อต้องสอน
อืมค่ะ
ผมรู้
ค่ะ
พ่อผมอยู่เมืองจีนเคยบอก
ค่ะ
ปลูกต้นไม้ต้องแต่งต้นไม้
ค่ะ
มีปัญญาแต่งงาน มีลูกต้องสอนลูก
ค่ะ
ครับไอ้ผมน่าแต่เด็กๆเนี่ยคิดใฝ่ฝันอยู่เสมอว่า เมื่อไหร่เราจะรวยเราจะได้มีเงิน
ค่ะ
นะเพราะว่าเราก็ มีเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
มากมายที่พูดตรงๆอ่ะนะ ก็เพื่อนบ้านก็พึ่งพากันบ้างแต่ขณะเดียวกันก็ รู้สึกว่าเขาจะ เรียกอะไรแอบดูถูกเราบ้าง
อืมค่ะ
นะเราเองก็ต้องอดทนนะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้ผ่านช่วงที่ลำบากมากๆนะครับในเรื่องของการที่จะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นเหตุผลที่ ผมนะครอบครัวพี่น้องเนี่ยต้องทำงานหนักตั้งแต่เด็กๆ
ประสบการณ์และคำสั่งสอนของคุณซิวซีถ่ายทอดให้กับลูกๆทุกคน เน้นย้ำในเรื่องความขยันอดทน ความรัก และสิ่งที่สำคัญคือความสามัคคี และเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อความสำเร็จของธุรกิจค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ที่เกิดจากการบ่มเพาะของคุณซิวซีกันต่อนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.tnnthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ